สวัสดีค่ะ Madam Kapi Tanner วันนี้ จะมา เปลี่ยนไซส์เนาะเรียกว่าเปลี่ยนไซส์ มาดามจะพยายามไม่พูดคำว่าแก้เสื้อผ้า เปลี่ยนไซส์นะคะ จากไซส์ที่เดิมมันเป็นไซส์ สี่สิบหก นี่ค่ะไซส์สี่สิบหก ของคนที่มันมีอายุหน่อยมันอวบๆนะมันก็จะมี สี่สิบ สี่ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก ทีนี้เขาให้ทำเป็นไซส์สี่สิบ สี่สิบสี่จากสี่สิบหกเป็นสี่สิบสี่มาดามก็ไปศึกษา หาความรู้มาแล้วว่า มันก็จะห่างกันประมาณสองเซน คือว่าสี่สิบหกมันก็จะกว้างกว่า สี่เซนรอบตัวนะคะ นี่เราก็มาขีดเลยสองวัดดูสองเซน ก็วัดเลย ข้างละสองเซน รอบรอบตัวก็จะเป็นสี่เซนถูกไหมคะ ขีดเลย ขีดไปถึงแขนด้วยนะคะ แล้วก็เอาเข็ม หมุด กัดไว้สักหน่อยนึงเพราะว่า ผ้ามันก็จะเคลื่อนไปเคลื่อนมาถ้าเราเข็มหมุดกัดมันก็จะเป็นล็อกไปเลยนะคะ แล้วก็จาก จากเราก็เลื่อนได้ นี่ก็เย็บเลย ไซส์มันเหมือนกับมาตรฐานนะคะมันก็จะเป็น S M L X L เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ทำนองนี้ แต่ทีนี้ที่นี้มันก็จะมีหลายแบบ ใหญ่หน่อยก็จะเป็นทำนองนี้แหละค่ะ สี่สิบหก สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบ จน นู่นแหละค่ะถึงห้าสิบหกนะผู้หญิง มันก็จะห่างช่วงจังหวะมันห่างสองเบอร์ มาดามก็ไป แอบวัดมาดู เออมันก็ห่างกันว่า ไซส์ที่มันข้ามกันเนี่ยมันก็จะห่างกัน สองเซนสองเซน มาลองดูว่า เขาจะใส่พอดีไหมคะ แต่คิดว่าจะพอดีนะคะนี่ก็ตัดออกเลย นะคะ ที่เราออกสองเซนนี้ก็ตัด เหลือไว้โค้งด้วย ประมาณเซนหนึ่ง ตรงผ้า การตัดผ้าก็ อย่ามั่นใจจนขึ้นไปนะคะ ระวังหน่อยก็ดี มาดามก็ไม่กล้ามั่นใจแล้วค่ะ ของลูกค้ายังไงก็ต้องระวังสุดชีวิต ตรงใกล้ๆนี้เราก็จะ โปะ นี่นะคะตัดให้มันบานออกไป นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็จะโค้งเลยมาดามยังไม่เคยโค้งให้ดูนะคะ วันนี้วันแรก เย็บมาตั้ง หลายเดือนแล้ว โค้งให้ดูครั้งแรก แล้วก็แหวกเลยนะคะแหวกตะเข็บข้างเนี่ยค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ลบมันนิดนึง นี่ตรงนี้ก็คู่กันได้เลยเพราะตะเข็บข้างมันก็จะคู่ได้เลยนะคะ การโค้งก็ต้องระวังนะคะ ผ้า จัดให้มันเรียบร้อยเป็นระเบียบ เพราะเรา ถ้าผ้าไม่เป็นระเบียบนะคะมันจะ ม้วนกันเข้าในจักรเนี้ยค่ะ แล้วมันก็จะ ตัดผ้าของเราขาด นะคะ ก็โค้งเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ เรียบร้อยแล้ว นี่เราก็จะมา ทำตะเข็บ เปิดตะเข็บข้างนะคะ ก็พับเลย พับตามเส้นที่เราขีดไว้นี่นะคะ มันผ่าข้างเราก็พับข้างเหมือนกัน เปลี่ยนไซส์นะคะจากไซส์ ใหญ่เป็นไซส์เล็ก นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็เย็บรอบนี้ก็เสร็จ เห็นไหมคะว่าไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของ ของพวกเราทุกคนนะคะ นี่ค่ะจากไซส์สี่สิบ หกก็กลายเป็นไซส์สี่สิบสี่ โดยเร็วพลัน ลากันแค่นี้นะคะ Madam Kapi Tanner สวัสดีค่ะ